สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ อุ้มรู้ทันดวงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาขอดูดวงให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคมนะคะ ว่าสิ่งที่คุณจะต้องเจอมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีอนาคตนะคะ อดีตแล้วก็ปัจจุบันนะคะ สิ่งที่เราจะดูจะเป็นยังไงบ้าง อืม ดูซิมีอะไร เกี่ยวเรื่องของความรักนะคะ ชาวราศีพิจิก มีอะไรบ้าง ในอดีตนะคะ มันเหมือนกับว่าไพ่ตัวตนของคุณ ความคิดนะคะ ความรู้สึกของคุณเนี่ย เหมือนกับว่าคุณต้องต่อสู้ ต้องต่อสู้ ต้องแย่งชิง ต้องออกไปนอกพื้นที่ หรือพยายามทำทุกวิถีทางอะค่ะ เพื่อที่จะอยากจะมองเห็นอนาคตเรื่องของความรัก คุณอยากจะได้เขามาครอบครอง เอ่อ คุณอยากจะ คุณเสน่หานะคะ ในเรื่องของร่างกาย เรื่องความผูกพันนะคะ ทางกายที่เขามอบให้กับคุณ หรือว่าคุณทั้งสองคนน่าจะมีเคมีที่ค่อนข้างตรงกันพอสมควรนะคะ ชาวราศีพิจิก แต่ทีนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าความรักนะคะที่คุณมีหรือว่าสิ่งที่คุณพยายามสู้ สิ่งที่คุณกำลังที่จะมองไปในอนาคตไกลๆ หรือว่ากำลังที่จะวาดฝันหรือว่าวางอนาคตเนี่ย มันไม่เป็นความจริงนะคะ คุณไม่มีความสุขกับความรักครั้งนี้ลึกๆ ไม่ว่าจะเป็นการเฝ้ารอ อยากให้เขามาหา หรือการที่คุณได้ไพ่ The Devil เนี่ย มันเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนเป็นคู่กรรมนะคะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำให้เราเจ็บช้ำ เสียใจ เสียน้ำตา เสียเลือด เสียเนื้อ เสียเงิน แล้วก็เสียทอง เอ่อ แล้วก็เหมือนเขามีอะไรที่ปิดบัง และเหมือนเราก็ไม่มีความสุข เขาก็ไม่มีความสุข เอ่อ จะเลิกก็คบกันมานานแล้ว แล้วก็ยังมีความสัมพันธ์ในเรื่องของรักสามเศร้านะคะ มีความสัมพันธ์ในรักสามเศร้าเข้ามา ซึ่งคุณไม่แน่ใจว่าเอ๊ะ จะฟันธงว่าใช่หรือไม่ใช่ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะจับไม่ได้คาหนังคาเขาก็เป็นได้นะ แต่ทีนี้เนี่ยในภาพของปัจจุบันนะคะ หรือสิ่งที่คุณเพิ่งเคยเจอมานะคะ เป็นไพ่ของ เอ่อ ไพ่ครอบครัวสิบถ้วย นั่นหมายความว่ามันจะมีช่วงจังหวะหนึ่งอะค่ะ ที่คุณนะคะ ได้รับความรักได้รับความรู้สึกนะคะ จากคนคนนี้นะคะ จากคนที่คุณรัก จากคนที่คุณดิวอยู่นะคะ อ่า มันเหมือนกับว่าคนที่คุณเคยรักอะมีการเปลี่ยนแปลงไป หรืออาจจะเป็นเพราะว่าคุณ คุณอาจจะย้ายที่อยู่ เขาอาจจะย้ายที่ทำงาน หรือเขาหันหลังออกไปห่างจากเราไป หรือเราอยากจะห่าง อยากจะเปลี่ยนแปลง ไม่อยากจะอยู่ตรงจุดจุดเดิม เกี่ยวเรื่องของความรัก ความรู้สึกที่เคยมีกันเต็มเปี่ยมเนี่ย ทั้งๆที่ยังรักอยู่ หรือว่าเขาอาจจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่คุณอาจจะเขาอาจจะเดินหันหลังไปหรือคุณอาจจะเดินหันหลังออกมามันมีความเปลี่ยนแปลงในความรักสถานการณ์ช่วง ช่วงเร็วๆนี้หรือว่าปัจจุบันนี้นะคะแต่ถามว่าเขายังรักยังรู้สึกดีกับคุณไหมเขายังรักยังรู้สึกเสน่หาแล้วก็เขาก็มีความรู้สึกว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ดีที่สุดในสายตาเขาดีที่สุดในที่นี้คือคุณเก่ง ในสายตาเขานะคะคุณเป็นคนที่เขารักมาก นะคะในในความหนึ่งเนี่ยเขาก็อยากจะเปลี่ยนแปลงแต่มันเหมือนกับว่าความรักอะณตอนนี้มันหันหลังให้กันนะคะหรือว่าเขาอาจจะไปหลงอะไรบางอย่างหรืออาจจะเป็นโลกใบที่สองดูความรักมันดูคลุมเครือนะคะต่างคนต่างน่าจะรักกันมากนะคะ ทีนี้เนี่ยไพ่อนาคตนะคะในอนาคตนะคะก็เป็นไพ่ของ The Tower The Tower เนี่ยมันเป็นไพ่ของตึกพัง มันเป็นไพ่ที่สิ่งที่มันจะมีการกระทันหันเรื่องของการเลิกลา การใช้อารมณ์การทะเลาะการวิวาทหรือการบอกเลิกนะคะจากสาเหตุมาจากคนเก่าของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะแล้วทีนี้เนี่ยคุณมีความรู้สึกว่า ไอ้เรื่องคนเก่าหรือคุณอาจจะไปทะเลาะเรื่องของคนเก่าของเขามันเลยทำให้มีการเลิกลากันเกิดขึ้นนะคุณมีความรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มันเลยทำให้ความรักครั้งนี้มันดูมันดูไปไปได้ยากมันดูไม่ ไม่เจริญเติบโตไปมากกว่านี้มันมีความรู้สึกว่ามันมองไม่เห็นอนาคตแล้วก็ยังรู้สึกเจ็บปวดในขณะที่คุณรักเขาและมันไม่สามารถเป็นไปได้ไปข้างหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังกลับไม่ได้คุณรู้สึกเจ็บปวดและโดนทำร้ายนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อความเจ็บเดิมๆเรื่องเดิมๆคุณเฝ้าแบกรับภาระทุกเรื่องเรื่องของความรักเจ็บช้ำการรอคอยเรื่องของการเงินอยากได้เขามาเป็นเจ้าของแล้วแถมชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนที่มีซิกเซนส์ ใจจริงอ่ะคุณอยากจะมีความมั่นคงกับเขามากๆนะคะคุณอยากจะ อยู่กับเขาคุณอยากจะสร้างครอบครัวเขาแต่คุณมี sixth sense อย่างที่บอกเลยนะคะคุณมี sixth sense มาเลยทำให้คุณนะยิ่งทุกข์ใจคิดมากคิดเยอะระแวงแล้วก็เจ็บช้ำนะคะชาวราศีพิจิกเป็นแบบนี้นะคะทีนี้เนี่ยจะดูซิว่าชาวราศีพิจิกจะ เป็นอย่างไรในบทสรุปของเรื่องราวเหตุการณ์ความรักของชาวราศีพิจิกอ่า ไพ่ เป็นไพ่กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ ไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยมันมันเหมือนกับว่าหลังจากนี้นะคะหรือว่าหลังจากเดือนตุลาไปหรือว่าในช่วงเดือนตุลาหรือว่าช่วงปลายตุลาเนี่ยมันจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงนะคะหลังจากที่คุณได้รับเคราะห์กรรมหลังจากที่คุณรู้สึกคุณเจ็บปวดคุณไม่ไหวแล้วคุณแบกรับภาระความรักมันดูพังทลายมันมันจะมีไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาซึ่งมันเป็นไพ่ของความโชคดีซึ่งมันอาจจะมีการโชคดีถ้าหากว่าเป็นเรื่องของการงานหรือว่าการเงินเนี่ยก็จะเป็นโชคดีเกี่ยวเรื่องของการได้เงินก้อนการได้มรดกการมีครอบครัวหรือโชคชะตาเนี่ยมันพาให้เราเนี่ยมีโอกาสได้วนกลับมาเป็นครอบครัวเริ่มต้นใหม่หรือเรามีโอกาสนะคะได้บ้านได้อยู่ครอบครัวได้มีการเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่หรืออาจจะเป็นกับคนเก่าก็ได้นะคะ อืม อาจจะได้ไปถึงขนาดการแต่งงานนะคะแต่ให้ดูให้ดีเพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยก็อาจจะเข้ามาเริ่มต้นใหม่แต่อาจจะไม่ได้หยุดอยู่ที่เรานะคะอาจจะหวังผลประโยชน์กับเราหรือเปล่าแล้วก็เขายังมีในเรื่องของรักสามเศร้ายังมีคนเก่าๆของเขาอยู่ไหมหรือในอนาคตข้างหน้าคนคนนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่จะทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจเจ็บปวดหัวใจและมีการถูกทิ้งถูกเทกันอะไรประมาณนี้หรือคนคนนี้เนี่ยอาจจะเคยเดินออกจากความสัมพันธ์ไปในกรณีที่เป็นคนเก่า มีความทะเยอทะยานไม่อยู่กับร่องกับรอยไม่ได้รักเราคนเดียวเป็นคนเจ้าชู้ชอบทะเลาะทิ้งเราบ้างเทเราบ้างเงียบๆไม่พูดไม่จาจะได้กลับมานะคะรักแล้วก็ปรับความเข้าใจต่อกันนะคะก็คือมันเป็นความรักที่บางครั้งก็ดีบางครั้งก็ไม่ดีบางครั้งก็จะมีรักสามเศร้าเข้ามานะคะมีตัวเลือกเข้ามาบ้างนั่นหมายความว่าความรักของชาวราศีพิจิกเนี่ย อาจจะเป็นดวงความรักที่ไม่ได้สวยหรูไม่ได้ราบเรียบอาจจะต้องบางครั้งความอดทนบางครั้งรักมากแต่เราไม่ได้เจอคนที่สปีชีส์เดียวกันซึ่งเราไม่ได้เจอคนที่สปีชีส์แบบรักเดียวใจเดียวเหมือนเรานะคะก็เลยทำให้คุณเนี่ยจะต้องมีการเสียใจคุณจะต้องเจอกับคนที่อ้าวเจ้าชู้อ้าวเดี๋ยวดึงมือที่สามเข้ามาอ้าวเดี๋ยวก็เอ่อรู้สึกเหมือนแบบ ทำให้คุณเสียใจมันก็เลยทำให้ชาวราศีพิจิกช่วงนี้เป็นแบบนี้นะคะทั้งอดีตแล้วก็อนาคตนะคะตรงหรือไม่ตรงยังไงนะคะฝากเพื่อนๆนะคะกด Subscribe Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็ติดตามนะคะ ราศีต่อไปในดวงของความรักเดือนตุลาคมนะคะ คอมเมนต์ได้นะคะก็บางทีมันตรงบ้างไม่ตรงบ้างเพราะว่ามันเป็น energy แบบโดยรวมแล้วก็เฉพาะสำหรับคนที่มีปัญหาเท่านั้นคนที่ไม่มีปัญหาให้เลื่อนผ่านได้เลยนะคะวันนี้นะคะ อุ้มต้องขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักสวัสดีค่ะ